เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้อเมริกาติดหนี้มหาศาล สามสิบเจ็ด trillion นะฮะ แล้วมันกำลังจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง trillion ทุกๆ หนึ่งร้อย วันครับ และสิ่งที่น่าตกใจมากไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมฮะ รัสเซียนะครับเพิ่งออกมาประกาศแฉนะครับว่าอเมริกากำลังลอกเลียนแบบ playbook ของจีนกำลังสร้าง crypto cloud หรือว่าเมฆหมอกคริปโตเพื่อหลอกคนทั้งโลกให้ใช้ stablecoin ที่หนุนด้วยหนี้ของตัวเองฮะ แล้วก็จะรูดซิปปิดระบบครับทำลายล้างค่าเงินดอลลาร์ และนี่คือแผนการที่จะนำไปสู่การล่มสลายของระบบทุนนิยมจริงหรือเปล่า และนักลงทุนบิตคอยน์ทองคำอย่างเราๆ เอาไงดี เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับเนื้อหาในวันนี้ผมจะขออ้างอิงจากในช่อง YouTube ของทางคุณทอมบิลิยูนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากยังไงใครที่ไม่ได้ติดตามก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามกันได้นะครับ โอเค มาเข้าเรื่องกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าใจในเรื่องของ pain point ของพวกเรากันก่อนนะครับทำไมเราถึงต้องมาสนใจเรื่องพวกนี้กันด้วยนะฮะ เพราะว่าเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยมันเล็กลงทุกวันไงครับ เงินเฟ้อเนี่ยมันกัดกินเงินของเราแบบเงียบๆ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่ามันคือการปลอมแปลงเงินที่ถูกกฎหมายนั่นเองครับ คุณรู้ไหมครับว่าในตอนปี หนึ่งเก้าสามสาม เนี่ยรัฐบาลสหรัฐเคยทำเรื่องที่โหดมากๆเพื่อนๆคือการออกคำสั่งยึดทองคำจากประชาชน ห้ามคนธรรมดาถือทองคำฮะ ใครฝ่าฝืนติดคุก สิบ ปี ถามว่าต้องทำแบบนี้ไปทำไมล่ะนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากได้ทองหรอกนะฮะ แต่เพราะว่าต้องการตั้งราคาทองใหม่จาก ยี่สิบ ดอลลาร์ไปเป็น สามสิบห้า ดอลลาร์แค่ข้ามคืนฮะ และสิ่งนี้เองนะครับก็ส่งผลให้รัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะขโมยความมั่งคั่งจากเงินดอลลาร์ไปถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทันทีชั่วข้ามคืนฮะ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่รัฐบาลพิมพ์เงินแบบไม่หยุดครับ และมันก็เกิดขึ้นอีกยุคในตอนโควิดที่ผ่านมานี่เองฮะ และตอนนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วฮะ แต่เป็นรูปแบบใหม่ที่แยบยลมากกว่าเดิมครับ และนี่คือสาเหตุที่ทำไมรัสเซียถึงออกมาโจมตีอเมริกา ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับ ที่รัสเซียพูดว่าอเมริกากำลังใช้ playbook แบบจีนเนี่ยมันคืออะไรกันนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยคือข้อกล่าวหาของรัสเซียนะเมื่อเร็วๆนี้นะครับที่ปรึกษาของปูตินชื่อแอนตันโคยาคอฟนะฮะออกมากล่าวหาอเมริกาตรงๆเลยนะครับว่าวอชิงตันกำลังพยายามที่จะ ยัดหนี้สินของสหรัฐเข้าไปใน crypto cloud โดยใช้ stablecoin ที่หนุนหลังด้วยพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั่นเอง เพื่อหลอกให้คนทั้งโลกถือครองและจากนั้นอเมริกาก็จะด้อยค่าหนี้เหล่านี้ผ่านเงินเฟ้อพูดง่ายๆเลยว่า พิมพ์เงินจนดอลลาร์ด้อยค่าลงใครที่ถือ stablecoin พวกนั้นก็จะซวยไปนั่นเองฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจากทางคุณทอมในคลิปวิดีโอที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้กันบ้างนะครับว่าเขาวิเคราะห์เอาไว้ว่ายังไงนะครับเขาก็ได้บอกนะว่าสิ่งที่รัสเซียกล่าวหาสหรัฐเนี่ย ก็ถือว่าพูดถูกแทบทั้งหมดนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยทำแบบนี้มาโดยเสมอมาอยู่แล้วตั้งแต่ตอนปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม อยู่แล้วนะฮะค่าเงินดอลลาร์เนี่ยหายไป เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เงิน หนึ่ง ดอลลาร์ในวันนั้นเท่ากับ สามสิบ ดอลลาร์ในวันนี้ฮะประเด็นที่สองคือจีนกับรัสเซียทำอะไรอยู่ฮะในขณะที่อเมริกาเล่นเกมนี้อยู่จีนกับรัสเซียไม่ได้โง่นะครับเขากำลังที่จะเล่นอีกเกมหนึ่งตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบสอง แล้วฮะจีนเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐไปแล้วกว่า สี่แสนล้านดอลลาร์ฮะแล้วถามว่าเอาเงินไปไหนครับ แน่นอนครับเอาไปกว้านซื้อทองคำแบบในช่วงที่ผ่านมาที่เราเห็นกันนั่นเองครับแล้วก็ราคาทองคำตอนนี้ก็พุ่ง to the moon ไปแล้วฮะรวมถึงมีการขนทองคำผ่านฮ่องกงแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เป็นแบบหลักตันๆเลยนะแต่ก็ถ้าพูดถึงประเทศไหนที่ถือทองคำเยอะสุดผมว่าก็น่าจะเป็นสหรัฐอยู่นะในตอนนี้นะครับแต่จีนก็ถือว่าอัตราเร่งแรงมากๆในณขณะนี้นะฮะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นการเปิดเผยเพื่อส่งสัญญาณให้โลกเห็นเลยนะฮะว่าฉันกำลังสร้างระบบเงินใหม่เพื่อที่จะเข้ามาท้าทายดอลลาร์นะครับและเขากำลังจะพยายามกลับไปผูกค่าเงินตัวเองหรือว่าเงินหยวนเนี่ยกับทองคำนั่นเองครับจีนกับรัสเซียประกาศเป็นพันธมิตรกันแบบไร้ขีดจำกัดเพื่อโค่นอำนาจอเมริกาและนี่คือเกมที่พวกเขากำลังเดินอยู่ครับทีนี้คำถามก็คืออเมริกาเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอนะครับนะข้อมูลจากที่ผมได้มาในคลิปวิดีโอเนี่ยก็ถือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจเนาะก็คือแผนของอเมริกาเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่ดีอย่างไม่มีข้อโต้แย้งฮะ แต่สำหรับคนทั้งโลกล่ะมันจะเป็นยังไงนะฮะฟังดีๆนะครับนี่คือหัวใจของเรื่องนะฮะอเมริกาไม่ได้จะสร้างคริปโตเองแต่กำลังจะออกกฎระเบียบ เพื่อให้ภาคเอกชนมาสร้าง stablecoin ที่หนุนด้วยพันธบัตรสหรัฐเช่น ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี ที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงดีล่ะนะครับมันมีอยู่สามเหตุผลนะฮะหนึ่งนะครับโลกเนี่ยต้องไปทางดิจิตอลอยู่แล้วนะครับยังไงเงินเนี่ยก็จะต้องไปในฝั่งดิจิตอลแต่การให้เอกชนสร้างดีกว่าการให้รัฐบาลสร้างครับเพราะว่ารัฐบาลสร้างเนี่ยมันจะกลายเป็น ซี บี ดี ซี เนาะแต่ถ้าให้เอกชนสร้างเนี่ยโอเคเป็น stablecoin นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาขยี้อีกทีนึงว่ามันเลวร้ายยังไงนะฮะซึ่งสิ่งสิ่งนี้นะครับมันสามารถที่จะช่วยคนได้ถึง หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนทั่วโลกที่ยังไม่สามารถเข้าถึงธนาคารได้นะ หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนนะเพื่อนๆเยอะมากนะครับคนในเวเนซุเอลาซิมบับเวที่ค่าเงินเป็นแค่เศษกระดาษเนี่ย stablecoin ที่หนุนด้วยเงินดอลลาร์เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเฟ้อถึงแม้ว่าเราจะแบบ เราจะ มองมาด้อยค่ามันค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆ แต่มันก็เป็นสวงสวรรค์นะพูดตามตรงสำหรับ คนบางคนเหมือนกันนะหรือว่าเป็นทางรอดสำหรับคนบางคนเหมือนกันนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้แค่เขามีสมาร์ทโฟนก็สามารถที่จะมีบัญชีธนาคารได้แล้วฮะเหตุผลข้อที่สามนะครับคือการสร้างทางลงที่นุ่มนวลนะครับนี่คือ key สำคัญที่สุดฮะตอนนี้โลกรู้ทันแล้วนะครับว่าอเมริกาเนี่ยพิมพ์เงินทุกคนกำลังหนีออกจากดอลลาร์นะครับถ้าทุกคนเทขายพันธบัตร รัฐบาลสหรัฐพร้อมกันเนี่ยเศรษฐกิจโลกก็จะพังพินาศแบบเครื่องบินตกไฟลุกท่วมเลยก็ว่าได้นะครับแผนของอเมริกาก็คือการบังคับให้ stablecoin ที่มาจดทะเบียนเนี่ยต้องถือพันธบัตรสหรัฐค้ำประกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งครับมันคือการสร้าง demand ใหม่เลยก็ว่าได้ครับให้กับหนี้ของตัวเองครับนี่มันคือการยืดเวลาไม่ให้เครื่องบินตกกระแทกพื้นทันทีมันช่วยซื้อเวลาให้คนอย่างเราๆหาทางหนีเป็นสินทรัพย์อื่นได้ทันครับทีนี้จะมาดู playbook ของทางฝั่งจีนกันบ้างนะครับหรือว่าเวอร์ชันที่รัฐบาลทำเองที่เรียกว่า ซี บี ดี ซี นั่นเองเวอร์ชันของฝั่งสหรัฐเป็นให้เอกชนทำเนาะสร้าง stablecoin มาแต่จีนไม่มีฮะจีนซัดเองนะฮะจีนเป็น ซี บี ดี ซี นะฮะก็สิ่งนี้มันไม่ใช่นวัตกรรมครับแต่มันคือการอัปเกรดระบบสอดแนมและควบคุมครั้งใหญ่จำได้ไหมครับในปี สองพันยี่สิบสอง ที่แคนาดาเนี่ยรัฐบาลอายัดบัญชีธนาคารของคนที่ไปบริจาคเงินให้กับม็อบรถบรรทุกอะนะเพื่อนๆตอนนั้นที่มีรถบรรทุก ประท้วงอะนะฮะ ไม่ต้องมีหมายศาล แค่กดปุ่มปุ๊บ เงินคุณก็ถูก freeze เงินคุณก็ถูกหายอะนึกสภาพไม่ต้องมีหมายศาลเงินคุณสามารถถูก freeze ได้เลยฮะ โหดมากนะเพื่อนๆจีนคือผู้นำเรื่องนี้ฮะ เงินหยวนดิจิตอลถูกใช้กับประชาชน สองร้อยหกสิบ ล้านคน มันเชื่อมกับระบบ social credit ฮะ ถ้าคุณมีคะแนนต่ำนะฮะ คุณอาจจะซื้อตั๋วรถไฟไม่ได้ ถ้าคุณซื้อเนื้อแดงมากเกินไป รัฐบาลอาจจะบล็อกคุณในการทำธุรกรรมก็ได้ฮะ โอ้โห น่ากลัวมากๆนะเพื่อน และตอนนี้เองนะครับ กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศทั่วโลก คิดเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี โลกเนี่ยกำลังพัฒนา ซี บี ดี ซี อยู่ฮะ เหมือนกับซาโตชิ นากาโมโตะนะครับที่เขียนเอาไว้ในบล็อกแรกของ Bitcoin ในตอนปี สองพันเก้า นะครับที่อ้างอิงพาดหัวข่าว ว่านายธนาคารกำลังได้รับ bailout ครั้งที่สองนะครับ มันคือคำเตือนครับ ในขณะที่รัฐบาลปล้นเงินคนจนไปช่วยคนรวย ก็มีคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งครับที่สร้างเงินที่ไม่สามารถพิมพ์เพิ่ม ไม่สามารถถูกอายัดหรือยึดไปได้ขึ้นมาครับ นั่นคือ Bitcoin นั่นเองฮะทีนี้เรามาดูในเรื่องของทางรอดของนักลงทุนกันนะครับ ทั้งหมดที่เราว่ามากันในวันนี้นะครับ มันเกี่ยวกับชาว Bitcoin เกี่ยวกับชาวทองคำเกี่ยวกับเรายังไงนะฮะ จริงๆแล้วมันเกี่ยวทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆหนึ่งเนี่ยทองคำนะครับคือสินทรัพย์ที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วกว่า ห้าพัน ปีนะครับและนี่คือสิ่งที่จีนและรัสเซียกำลังกว้านซื้ออย่างหนักเพราะเขารู้ว่าระบบเงินกระดาษกำลังจะจบลงนะฮะสองนะครับก็คือ Bitcoin เนาะหรือว่าเป็นเรือชูชีพที่แท้จริงนะฮะมันคือระบบการเงินเดียวที่เป็น peer to peer ที่ไม่มีใครควบคุมได้เพื่อนๆ decentralized อย่างแท้จริงฮะมันคือการออกจากฝันร้าย ซี บี ดี ซี นั่นเองสามนะครับ stablecoin นะครับก็คือสะพานหรือว่าทางลงจอดที่อเมริกาสร้างเอาไว้ที่ให้เราเอาไว้ใช้ในการหนีตายออกจากระบบเก่าไปสู่ระบบใหม่นั่นเองฮะมันคือเครื่องมือที่จะช่วยให้เศรษฐกิจโลกไม่พังครืนลงมาในวันพรุ่งนี้หรือว่าเร็ววันนี้นี่เองฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่ไม่สามารถเข้าถึงแบงก์สามารถเข้าถึงแบงก์ได้นะฮะโอเคแหละอาจจะไปถือดอลลาร์แต่ถ้าจะดีไปกว่านั้นผมว่าถือบิตคอยน์น่าจะดีกว่านะฮะ แต่ก็ถือว่า ดีขึ้นแล้วกันนะครับในกรณีที่มี stablecoin นะพูดตามตรงนะฮะถ้าเราไม่ได้ bias อะไรผมว่าก็ stablecoin เป็นสิ่งที่ทำให้เราเอ่อทำให้คนที่ไม่สามารถเข้าถึงแบงก์สามารถเข้าถึงได้ ในกรณีที่เขาอาจจะยังไม่ได้ไปแบบไปเอาบิตคอยน์แล้วกันคือการที่จะกระโดดจากไม่มีแบงก์เลยไปเป็นบิตคอยน์บางทีอาจจะยากไปนิดนึงแต่การที่กระโดดจากไม่มีแบงก์เลยไปเป็นดอลลาร์โอเคอันนี้อาจจะพอเข้าใจได้มันก็ค่อยๆเริ่มกันไปมันค่อยๆไต่กันไปผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับซึ่งเกมเกมนี้ที่อเมริกาเล่นนะครับคือการพยายามที่จะซื้อเวลาให้กับหนี้ของตัวเองโดยใช้ stablecoin เป็นเครื่องมือนะครับมันถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาทำต่างๆเหล่านี้มันจะหมายถึงเงินเฟ้อ ที่จะตามมาก็ตามนะฮะแต่มันก็ยังดีกว่าการที่จะถูกควบคุมแบบสมบูรณ์แบบ โดย ซี บี ซี เหมือนทางฝั่งของจีนของทางฝั่งรัสเซียนั่นเองถามใจคุณก็ได้ว่าคุณจะใช้เงินแบบไหนจะใช้เงินแบบ ซี บี ดี ซี หรือว่าใช้เงินแบบ stablecoin นะฮะแต่ stablecoin อนาคตก็อาจจะถูกควบคุมก็ได้นะเพราะว่ามันเป็น programmable money อยู่แล้วนะเพื่อนๆแต่แค่ไม่ได้ถูกทำโดยรัฐบาล ถูกทำโดยเอกชนแต่รัฐบาลก็คุมได้อยู่ดีนะอันนี้ถ้าแบบ นะไม่มีอะไรดีเลยนะเพื่อนๆผมว่าสุดท้ายแล้วคนก็หนีไป Bitcoin นะอันนี้อนาคตอันใกล้นี้นะฮะโอเคเรื่องนี้นะครับสะท้อนให้เราเห็นถึงอะไรนะครับมันสะท้อนให้เราเห็นว่าเรากำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ระบบดอลลาร์เก่ากำลังจะตายครับแต่สิ่งที่มันจะมาแทนที่นี่แหละคือประเด็นครับมันคือสงครามระหว่างอนาคต สองแบบนะฮะหนึ่งเนี่ยอนาคตแบบ decentralized นะครับที่จะให้อำนาจเสรีภาพกับประชาชนกับปัจเจกชนก็คือ Bitcoin Gold Stablecoin นั่นเองฮะสองเนี่ยอนาคตแบบ centralized ฮะที่รัฐบาลควบคุมได้ทุกอย่างนะครับ ซี บี ดี ซี หยวนดิจิตอลนะฮะซึ่งสิ่งสิ่งนี้มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่คนมองว่าเป็นรองเท้าบูทที่กระทืบหน้าเราไปตลอดนะอันนี้คืออ้างอิงจาก quote ในตอนปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะเพื่อนๆและที่น่าแปลกใจก็คือแผนการอันเห็นแก่ตัวในครั้งนี้นะฮะของอเมริกาเนี่ยที่ส่งออกเงินเฟ้อผ่าน stablecoin กลับกลายเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ที่เรามีในตอนนี้ฮะเพราะมันยังเปิดโอกาสให้กับนวัตกรรมจากเอกชนและเปิดเปิดทางให้ Bitcoin ยังสามารถอยู่รอดปลอดภัยในฐานะทางเลือกได้อย่างแท้จริงฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะเพื่อนๆว่า stablecoin ที่ก็หลายคนอาจจะไม่ชอบแล้วกันนะครับแต่มันก็ดีกว่า ซี บี ดี ซี แล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้คนสามารถที่จะเป็นสะพานเชื่อม ไปสู่ Bitcoin ได้นะครับคนที่ไม่มีแบงก์โอเคแหละอาจจะอย่างที่บอกไปว่าอาจจะไม่สามารถกระโดดหรือว่ายังไม่เข้าใจ Bitcoin ยังไม่มา Bitcoin โดยตรงแต่ไปที่ Stablecoin ก่อนซึ่งหลังจากนั้นโอเคก็อาจจะไป ที่ Bitcoin โดยใช้ Stablecoin เป็นทางเชื่อมก็ได้นั่นเองฮะโอเคทีนี้ผมขอสรุปนะครับสิ่งที่เราคุยกันมาในวันนี้นะเพื่อนๆอเมริกาเนี่ยกำลังเจอกับหนี้มหาศาลนะครับสามสิบเจ็ด trillion นะครับรัสเซียออกมาแฉว่าอเมริกากำลังใช้ crypto clown นะครับหลอกให้คนเข้ามาถือ stablecoin หนุนหนี้เน่าๆของตัวเองนะครับแล้วก็ อเมริกาก็จะล้างหนี้ของตัวเองด้วยนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าจริงไหมก็มีโอกาสจะจริงนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยจีนกับรัสเซียก็กำลังเทขาย ดอลลาร์และไปซบทองคำเพื่อสร้างระบบใหม่เนาะ แต่แผนของอเมริกาเนี่ยกลับมีข้อดีที่โลกไม่คาดคิดนะครับก็คือ stablecoin เนี่ยสามารถที่จะช่วยคนได้ถึง หนึ่งจุดสี่ พันล้านคน และมันสามารถสร้าง demand ใหม่ ให้กับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมันเปรียบเสมือนกับการประคองเครื่องบินไม่ให้ตกลงแบบหัวโหม่งโลกมันอาจจะค่อยๆลงมาแต่มันจะไม่หัวโหม่งโลกนะฮะก็เลยดูว่ายืดเวลาให้คนเนี่ยสามารถหนีตายได้ทันถามว่าหนีตายไปไหนก็ คนที่ติดตามมารู้อยู่แล้วนะว่าต้องหนีตายไปไหนนะฮะและนี่คือการต่อสู้กันระหว่างเสรีภาพนะฮะกับการควบคุมนะครับเสรีภาพก็คือ Bitcoin ทองคำนะฮะการควบคุมก็คือ ซี บี ดี ซี นั่นเองฮะที่จีนกำลังนำทัพอยู่ในณขณะนี้นะครับและทางเลือกของอเมริกาที่ยื่นให้ก็ยังเป็นทางเลือกที่ให้เสรีภาพกับเรามากที่สุดในเวลานี้ครับและนี่คือเหตุผลที่นักลงทุนอย่างเราเราต้องถือทั้ง Bitcoin ต้องถือทั้งทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ครับและขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับหากชอบก็ยังไงฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัย มาในณที่นี้กันด้วยนะครับและหากใครนะครับที่ต้องการสมัคร Stock Signal Screener ก็อย่าลืมเข้าไปสมัครกันได้นะครับอยู่ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเครื่องมือที่ช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศคริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจที่หามาจากเป็นพันๆตัวส่งตรงถึงมือคุณทุกวันนะครับยังไงรีบเข้าไปสมัครก่อนหมด bull run นะเพื่อนๆลิงก์อยู่ในด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแนะนำสมัครเป็นรายปีจะได้ประหยัดเงินไปได้ราวๆสัก สองถึงสามพัน นะครับสำหรับของแถมที่ให้กันในช่วงช่วงนี้ยังไงรีบเข้าไปสมัครก่อนหมด bull run นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ